สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันอยู่ในชีตเธออยู่แล้วนะ มันอยู่ในชีตเธออยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวครูจะทวนนิดนึงก่อนว่าเรามีกฎอะไรบ้าง เรามีกฎตัวแรกก็คือ a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลังอะไร m บวก n a กำลัง m หาร a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบอะไร ลบ n โอเค a กำลัง a b กำลัง n คูณเข้าไปได้เนาะ a กำลัง n b กำลังอะไร n เอาต่อไป a ส่วน b กำลัง n เท่ากับ a กำลัง n ส่วน b กำลัง n นี่คือกฎที่เรา แล้วอีกกฎอีก2ข้อคือ a กำลัง0ยังไงก็เป็น1 a กำลัง n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง a กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นี่คือสิ่งที่เราจะต้องนำไปใช้ใช่ไหมคะ เราจะต้องนำไปใช้ตัวนี้นะ แต่เรายังไม่ได้ตะลุยโจทย์เลย เพราะฉะนั้นเรามาตะลุยโจทย์กัน เดี๋ยวเราจะใช้ทุกตัวในโจทย์ข้อเดียวนะคะอ้าวมาดูข้อที่37เดี๋ยวเธอเอาชีตขึ้นมาใครฟังวิดีโอนี้แล้วเนี่ยก็เอาชีตขึ้นมาแล้วก็ดูตามนี้ ดูว่า เนี่ยมันอยู่ข้อนี้นะข้อ37นะอ่ะโอเค ตัวนี้นะ3กำลังลบ5คูณนี่คูณนะคะคูณ a เพราะฉะนั้นเรากระจายนี้เข้าไปก่อน ใช่ไหมอ่ะ3คูณลบ3ได้ a กำลังลบอะไรลบ9คูณ a กำลัง7 b กำลัง7ส่วนนะคะส่วน a กำลังอะไร a กำลังลบ2 b กำลัง2หลังจากที่เรากระจายเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้มันมีกี่ตระกูลล่ะมันมี2ตระกูลคือ a กับ b a กำลังลบ9กับ a กำลังลบ2ก็คือ a กำลังลบ9ลบกับลบ2ใช่ไหม ครูบอกแล้วว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรหรอกเราหารกันเราเอามาลบกันแต่เอาเลขชี้กำลังที่มันแบบชี้กำลังลบก็ไปตามนั้นใช่ไหมคะ อ้ออีกเรื่องนึงเดี๋ยวนิดนึงนะคะมีผิดนิดนึงละ นี่ผิดนิดนึงละอ่ะ ตัวนี้คือ a ใช่ไหม a กำลังลบ9คูณ a กำลัง7หาร a กำลังลบ2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอตัวนี้มันจะได้อะไรบ้างตระกูล a มีอะไรบ้าง a กำลังอะไรลบ9บวก7ใช่ไหมทำไมบวกเพราะมันคูณกันแล้วมันต้องลบกับลบ2ใช่ไหมเพราะมันหารกัน ใช่ไหมคะต่อไป b 7 2ทำไมคะ7ลบ2เพราะฉะนั้น a กำลังอะไร ลบ9ลบลบ2ออกมาเป็นบวก a กำลัง0ค่ะตัวนี้0หมดเลย ทันนะ คะลบ9ลบลบ2เป็น11โทษทีโทษทีโทษทีค่ะ อ้าวลบ9ลบ2นะคะเป็นอะไรคะลบ9ลบ2 7ลบกับลบ2นะคะ7ลบกับลบ2เป็น9 9ลบกับ9ได้ a กำลัง0ค่ะ a กำลัง0ก็คือ1นั่นเอง7 7ลบ2เหลือ b กำลังอะไร5เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ b กำลัง5เพราะ a กำลัง0เป็น1ใช่ไหมมันเหมือนตัดกันหมดนะ ทันนะคะ ทันนะย้อนมาดูได้นะไม่ต้องกังวลย้อนมาดูได้เอาคราวนี้ข้อ39ข้อ39คูณเข้าไป ไอ้นี้ไม่ต้องคูณเข้าไปโทษทีไอ้นี้ไม่อยู่วงเล็บเพราะฉะนั้นเราคูณเข้าไปก่อนเป็น a กำลังอะไร a กำลังลบ4 b กำลังลบ12ใช่ไหม4 3 12เนาะหาร a กำลังอะไร a กำลังลบ3 b กำลังลบอะไรลบ7อ่ะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ ทำยังไง a กำลังลบ4ลบกับลบ3ตัวนี้ทำยังไง b กำลังลบ12ลบกับลบ7ใช่หรือไม่ ลบกับลบเป็น บวกลบ4ลบ3ได้ a กำลังอะไรลบ1ลบกับลบเป็นบวกลบ12บวก7ได้ลบอะไรลบ5ตอบแค่นี้ค่ะ a กำลังลบ1 b กำลังลบ5แต่ถ้าเธอจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้เป็น1ส่วน a กำลัง1 b กำลัง5เพราะไอ้ตัวนี้มันคือเศษส่วนตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันนะ เท่ากัน โอเคนะคะ โอเคไหมอ้าว ต่อไป เดี๋ยว41ค่อยแปลงฐานเรื่องแปลงฐานเดี๋ยวค่อยมาแปลงพร้อมกันอ้าว เรามาดูข้อที่มันเป็นแบบนี้ก่อนนะ38เรามาดู38กันอ้าว38ทำยังไง เหมือนกันต้องกระจายนี้เข้าไปก่อนนี่กระจายนี้เข้าไปก่อนไอ้นี่ก็เข้าไปไอ้นี่ก็เข้าไปเข้าไปก่อนนะคะอ้าว x กำลังอะไร3คูณ3เป็น x กำลัง9 y กำลังอะไร y กำลัง3เอาคูณกับอะไร2กำลังลบ3คูณกับ x กำลังลบ3แล้วก็ y กำลังลบอะไรลบ3เราแค่คูณลบ3เข้าไป โอเคนะ คราวนี้ตัวนี้ก็คือ4 4x กำลังลบ4 y กำลังลบอะไรลบ5คราวนี้มันมีกี่ตระกูล ถามหน่อยมันมีกี่ตระกูลมันมี x y แล้วก็ตัวเลขครูเอา x มาก่อนแล้วกัน x ตัวไหนบ้างนี่ นี่ นี่แล้วทำกันแบบบวกลบปกติ 9บวกลบอะไร ทำไมบวกเพราะมันคูณกัน แล้วก็ลบกับอะไรลบกับลบ4ทำไมลบเพราะมันหารกัน ทันนะคะต่อไป y y กำลัง3 y กำลังลบ3ก็คือ3บวกกับอะไร บวกกับอะไร3บวกกับลบ3นะบวกค่ะนักเรียนบวกไม่ใช่ลบบวกเพราะไอ้ตัวนี้มันคูณกันแต่มันบวกด้วยลบ3เดี๋ยวมันจะตัดกันเองโอเคนะคะแล้วทีนี้อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ นี่ ลบอะไรลบกับลบ4ทำไมลบก็มันหารกันล่ะ อ๋อโทษทีค่ะโทษที ครูดูผิดตัวนี่ค่ะ y กำลังลบ5ลบกับลบอะไรลบ5หมดแล้วนะ x y x y x y เหลือ2 2กำลังลบ3แล้ว4มันคืออะไรมันคือ2กำลัง2เพราะฉะนั้นมันมีอีกตัวหนึ่งคือ2กำลังอะไร2กำลังลบ3ลบกับ2ใช่ไหมนี่ลบ3กับลบ2ใช่ไหม เท่ากับ ทีนี้ก็เหลือที่เราบวกลบเลข2กำลังลบ3ลบ2เป็น2กำลังลบอะไร ลบ5 x 9ลบ3 9บวกลบ3เป็นคือ9ลบ3นั่นเอง9ลบ3เหลือ6 6ลบกับลบ4เป็นบวก4เนาะ x ตอบกำลัง10 y ตอบอะไร3ลบ3เหลือ0ลบกับลบเป็นบวกใช่ไหมลบกับลบเป็นบวกใช่ไหม y ตอบ5คำตอบตอบตัวนี้ค่ะ ทันยัง นี่คือข้อที่38ย้อนดูได้หมดนะคะย้อนดูได้หมดมันเป็นวิดีโอ ทันนะคะแต่มันไม่ได้ connection กับเด็กแค่นั้นแหละ โอเคนะคะอ้าวข้อที่40เอาข้อที่40อีกครั้งหนึ่งข้อที่40อ่ะ ได้อะไร เหมือนเดิมอีกต้องกระจายเข้าไป นะกระจายเข้าไปกระจายเข้าไปกระจายเข้าไป ไอ้นี่ก็กระจายเข้าไปกระจายเข้าไปกระจายเข้าไปนะคะเดี๋ยวมันจะเละเทะนะเดี๋ยวครูขอลบออกก่อนเอ้า มาดูตัวนี้ก่อน a กำลังอะไรลบ4 b กำลังลบอะไรลบ4แล้ววงเล็บนี้ล่ะ a กำลัง5 b กำลัง5 c กำลัง5เอาละ ขีด นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ2กำลังอะไร2กำลัง2 a กำลัง2 b กำลัง4 b กำลัง4นะเพราะ b มี2อยู่แล้วด้วยอะนะ เอาต่อไปตัวนี้ล่ะกระจายเข้าไป3กำลังลบอะไรลบ3 a กำลังลบ3 b กำลังลบ3 c กำลังอะไร3ลบ3คูณ2เป็นลบ6ทันยังคราวนี้เราก็มาจัดการตัวเลข จัดการเป็นชุดๆเอาละมีอะไรบ้างมี a ยอมรับไหมมี a อ้าวครูเขียน a ก่อน a กำลังอะไรบ้างลบ4ลบ4มาทำไมบวก5ทำไมบวกก็คูณน่ะ ถูกไหมลบ4บวก5นะคะ แล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันหารกันใช่ไหมเอาเดี๋ยวเธอทำทีละส่วนก่อนก็ได้ทำข้างบนก่อนก็ได้แล้วก็มาทำข้างล่างนะเอาต่อไป ข้างล่าง เอา a ให้จบก่อนเนาะ a อ่ะ ตรงนี้ a กำลังอะไร2ไอ้ตรงนี้มันคูณกันใช่ไหมแต่มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมมันคูณกันก็เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันบวกกันบวกลบ3ทันไหมทันไหมเอาต่อไป b b กับ b ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวไปฟังสดอีกทีนะคะ b กับ b ออกมาเป็นอะไร b กำลังลบ4บวกอะไรบวก5ทันนะเอาต่อไป b ข้างล่างเป็นตัวนี้จริงไหมนี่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  นี่ b ข้างล่างเป็นตัวนี้ นะคะ b กำลังอะไร b กำลัง4บวกลบอะไร ลบ3ข้างล่างเดี๋ยวค่อยจัดการนะเอาต่อไป c ต่อไป c นี่ไง c กับ c ใช่ไหม ต่อไป c นะต่อไป c c กำลังอะไร c นี้ เราจัดได้เลยเพราะมันข้างบนก็มี c ตัวเดียวข้างล่างก็มี c ตัวเดียวใช่ไหม เราจัดได้เลย c กำลัง5ลบกับลบ6ทำไมลบคะเพราะว่ามันหารกันนะนี่มันหารกันมันหารกันนี่ ใช่ไหมอ้าวอีกตัวหนึ่งอย่าลืม เลขอะไร ตัวเลข ปึ๊บ ปึ๊บแต่ข้างบนไม่มีตัวเลขนะไม่มีตัวเลขก็ช่างมัน2กำลัง2คือ4 3กำลังลบ3คือ1ส่วน27ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม3กำลัง3ได้27 3กำลังลบ3 1ส่วน27เดี๋ยวกลับเศษเป็นส่วน27จะขึ้นไปข้างบนเอาละที่เหลือจัดการ เอาตัวนี้ก่อน นี่ก็คือ27ส่วน4ใครงงข้อนี้เดี๋ยวไปดูอีกทีนะคะ ข้อ40นะคะเดี๋ยวไปดูในตอนสอนสดอีกครั้งหนึ่ง a กำลังอะไร ลบ4บวก5ได้อะไรคะ ลบ4บวก5ได้อะไรลูก ตอบในใจนะลบ4บวก5ได้1 2บวกลบ3ได้อะไรมีเงิน2บาทบวกอีกลบ3ได้อะไรได้ลบ1แล้ว1กับลบ1เอามาทำอะไรกันลบกัน1ลบกับลบ1จบนะคะเอาต่อไป b ลบ4บวก5ได้อะไรคะ ได้1อีกละ3บวกกับลบ3ไอ้4บวกกับลบ3ได้อะไรคะได้1 1ลบ1ได้ b กำลังอะไร0ก็คือ b อ่ะมันตัดกันหมดน่ะ พอ b กำลัง1หาร b กำลัง1อ่ะมันตัดกันหมดน่ะถูกไหมอ่ะมาดู c c นี่เราทำเรียบร้อยแล้วอะ ลบกับลบเป็นลบกับลบเป็นบวก ก็ตกลงว่า5บวก6เนาะ c ตอบกำลัง11เอาจัดการให้เรียบร้อย27ส่วน 4 a กำลัง2ถูกไหมนี่ลบกับลบเป็นบวกอีกอะใช่ไหมลบกับลบเป็นบวกอีกอะ ต่อไป b กำลัง0ไม่ต้องใส่เพราะ b กำลัง0เป็น1 c กำลัง11ตอบแค่นี้ค่ะ ตอบแค่นี้ค่ะ โอเคไหมคะ เดี๋ยว42แปลงฐานค่อยไปแปลงที่ตอนสดๆนะคะ42กับ41ค่อยแปลงสดๆคือของครู3ข้อก็จริงแต่ก็เป็น3ข้อที่มันแบบ4ข้อแล้วตอนนี้นะคะ4ข้อแล้วก็ตรงนี้เป็นนั่น โอเคนะคะสามารถย้อนดูได้ตลอดเวลา ทันนะเอาอีกสักหน่อย ใครยังไม่เข้าใจอีกสักหน่อย อีกสักหน่อยข้อ43อ้าว43ไอ้นี่คูณนะไอ้นี่คูณนะตัวนี้คูณนะอ่ะง่ายหน่อยตัวนี้ไง m กำลังสองไอ้นี่คือ m กำลังอะไร m กำลังสองคูณ n กำลัง10คูณ m กำลัง4ส่วน n กำลัง6คูณ m กำลัง3เอาต่อไป m กำลังอะไร นี่นี่นี่ทีเดียวเลยก็ได้2บวก4ได้อะไรลูก2บวก4แล้วต้องลบกับ3ใช่ไหม แต่มันต่างกับข้อนี้เมื่อกี้ข้อนี้ทำไมคุณทำทีละท่อนเพราะมันยุ่งยากข้อนี้อ่ะมันมีทั้ง A มี A ข้างบนก็มี2ตัว A ข้างล่างก็มี2ตัวครูก็เลยจัดการให้เสร็จก่อน นะคะ อ่ะมาดูตัวนี้ นี่คือ m ใช่ไหม m m จบแล้วนะ ต่อไป n n กำลังอะไร10กับ6ก็10ลบ6ถูกไหม อ่ะต่อไปก็สรุป m 2บวก4ได้6 6ลบ3เหลือ3 n 10ลบ6เหลือ4 โอเคไหมคะ นี่คือข้อ 43 43 รู้สึกจะง่ายกว่า 40 มากนะ รู้สึกครูเริ่มต้นที่ข้อที่ยาก นะคะอ้าวใครไม่เข้าใจไปข้อ 4 อีกรอบหนึ่ง ไอ้นี่คือคูณนะไอ้นี่คือคูณนะ อ่ะ ยังไงก็กระจายเข้าไปเป็น x กำลังอะไร 15 y กำลังอะไร 2 y กำลังอะไร 7 ส่วน x กำลังอะไร 15 y กำลังอะไร 6 มีกี่ตระกูล มี x กับมี y ใช่ไหม ก็ทำเลย x กำลัง 15 หาร x กำลัง 15 ได้ x กำลัง 0 ค่ะ หมดค่ะ y 2บวก 7 ใช่ไหม แล้วก็ลบอะไร ลบ 6 จบเลยค่ะ x กำลัง 0 เป็น 1 y กำลังอะไร 7บวก 2 เป็น 9 9ลบ 6 เหลือ 3 นี่ค่ะ เข้าใจยัง 44 ครูน่าจะเริ่มจาก 43 44 ก่อนนะ มันจะได้ง่ายๆเนาะ ทันยัง อ้าว มาดู 46 อีกข้อหนึ่งง่าย นะคะ ไม่ยากเลย เอา จัดการให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า นักเรียนอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์ได้อะไร ได้ 1 ไอ้นี้นักเรียนไม่ต้องเป็นต้องกระจายเข้าไปเลย เพราะเดี๋ยวมันก็ยกกำลังศูนย์ได้ 1 ตกลงมันเหลือแค่ y ใช่ไหม ใช่ไหมคะ y กำลังสองตอบ y กำลัง 10 ง่ายมากเลยค่ะ ทันไหมลูก ทันไหม โอเคนะ อ้าว ต่อไป เดี๋ยว 45 ไปลุยในห้องค่ะ 47 ก็ไปลุยในห้อง 48 มันเป็นเศษส่วนนะคะ มาดูข้อ 50 ค่ะ 50 50 เธอต้องทำได้ ไอ้นี่คือคูณนะ ระวังคูณ ได้อะไรมั่ง เขียนก่อนดีกว่า ข้างล่างนี้ก็ปึ๊บปึ๊บเข้าไปก่อนก็จะเป็น 4x กำลัง 2 y กำลัง 4 8x กำลัง 4 y กำลัง 2 หาร อะไร 4 x กำลัง 4 y กำลังอะไร 4อ้อ 4กำลัง 2ด้วยนะคะ นี่ 4กำลัง 2ด้วย ทันยัง เอาต่อไป 4 8 32 เอาตัวเลขมาก่อน นะ แล้ว 4กำลัง 2 เป็น 10 อะไร 16 นะ ไอ้นี้ 4 หมดแล้วนะ 8 แล้วนี่หมดแล้วนะ เอาต่อไปไปดู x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  กำลังอะไร2บวก4ได้ 6 ได้ไหมครูเขียนได้เลยไหม2บวก4ได้ 6 เนาะแล้วก็ลบ4อ่ะ นะคะ ต่อไปทำไมลบมันอยู่ข้างล่างค่ะ ต่อไป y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  หมดแล้วนะตรงนี้หมดละหมดละหมดละ y เป็นไร y กำลัง4 4บวก2อีกแล้วได้6ใช่ไหม ใช่ไหมคะ4บวก2ได้6เนาะ นะคะเพราะฉะนั้นครูเขียน6เลยนะ4บวก2ได้6แล้วก็ลบกับอะไรลบกับ4นะคะตอบ32ส่วน16ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยกะตัด x กำลังอะไร x กำลัง6ลบ4เหลือ2 y กำลัง2 16ตัด36อีกได้อะไรได้2สรุปคือตอบ2 x กำลัง2 y กำลัง2จบไหม จบไหม รู้สึกข้อนี้ง่ายกว่าข้อเมื่อกี้นี้มากเลย ว่าไหมลูกว่าไหม ขอข้อ49อีกข้อเนาะ ขอข้อ49อีกข้อ อ้าว ไอ้นี่คูณนะไอ้นี่คูณนะไอ้นี่คูณเข้าไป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 อ้าว a กำลังอะไร4คูณ6เป็นลบอะไรลบ24 b กำลังอะไร16เอาต่อไป a กำลังอะไร8คูณ3เป็นลบ24 b กำลังอะไร b กำลัง16เห็นอะไรไหม มันได้1มันเท่ากันหมดเลยแต่ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่เข้าใจดูก็ได้ a กำลังเท่าไหร่ ลบ24ลบกับลบ24ลบนะเพราะหารนะตรงนี้หารนะถูกไหม ใช่ไหม b กำลังอะไร16ลบกับ16แล้วหนูขา b 16ลบ16ได้0ไหม ลบ24ลบกับลบลบกับลบเป็นบวกหมดอีกเหลือ a กำลังอะไร0ตอบอะไร a กำลัง0ก็เป็น1 b กำลัง0ก็เป็น1ตอบอะไรตอบ1ค่ะ ทันยังคะ ทันยัง ทันยัง เดี๋ยวไปอีกข้อหนึ่ง ครูฝากเอาไว้อีกสักข้อ51อีกข้อหนึ่งนะ แล้วก็ข้ออื่นหนูไปทำมานะ51อีกสักข้อหนึ่งอ่ะใครยังไม่เข้าใจมาดู ง่ายจังเลยอ่ะไม่มีอะไรเลย a กำลัง7ไอ้นี่คูณนะ คูณกับ b กำลัง9 c กำลัง11ส่วน a กำลังลบ1คูณ b กำลัง9นี่คูณเข้าไป c กำลังอะไร12อ่ะ a กำลังอะไร นี่หารกันนะมันต้องเอาเลขชี้กำลังมาลบกันใช่ไหม7ลบกับลบ1 b กำลัง9ลบ9เดี๋ยวก็หมดอีกอะ0ถูกไหม c กำลังอะไร11ลบ12เพราะฉะนั้น a กำลังอะไรคะ ลบกับลบเป็นบวก a กำลัง8 9ลบ9ได้ b กำลังอะไร b กำลัง0ใช่ไหม แล้ว c กำลังอะไร ลบ11 11ลบ12เหลือลบ1ทีนี้ b กำลัง0เป็น1เราไม่จำเป็นต้องเขียนตอบ a กำลัง8 c กำลังลบอะไรลบ1ตัวนี้ค่ะ ทันยังตอบ คราวนี้ข้อ52ลองไปทำมาดู52 53 54 55ลองทำมาดูนะ56เดี๋ยวครูเฉลย57 58นะคะ52ถึง58ลองทำดูนะคะ59 60เดี๋ยวค่อยมาทำที่โรงเรียนก็ได้ไม่เป็นไรเอาสักแค่นี้พอ1 2 3 4 5 6 7อ่ะ8 9เอาสัก9ข้อนะคะ เดี๋ยวเอานะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเฉลยกันในห้องเรียนและอะไรที่ไม่เข้าใจถ้าหนูทำมาแล้วทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เข้าใจเดี๋ยวไปเฉลยในห้องเรียน โอเคนะคะ โอเคนะทุกอย่างย้อนดูได้หมดเลย นะคะย้อนดูได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะครูว่าครูเริ่มต้นอาจจะผิดแล้วตรงที่ว่า ไปเริ่มข้อยากเช่นข้อ40อะมั่วมากเลยเห็นไหมแต่ถ้าทำข้อ40ได้แล้วนะทำข้ออื่นได้แล้วอะครูว่า นะคะข้อ40ข้อ38มันมั่วนะคะ โอเคนะคะโอเคนะแล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ